พอ
เออครบ
ไปเลย
บอสอีกปะเนี่ย
แต่จบ
ทำไมบอสชอบอยู่ด่านสอง
แต่จบเนี่ย
เฮ้ย
โคตรแน่
ถีบแม่ง อ๋อนี่มันหลอดซีนอนมันแรงเหลือเกิน
โอ้
โอ้ยมันทำให้ตาฉันบอด
ยาวเลย
เราวิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยโย
จ้า จ้าเกิน
เฮ้ยเพื่อนถ้ามึงล้มมันช่วยไม่ได้นะเว้ย มันเยอะเกิน
ไอ้เราก็มาทางนี้ไง
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยด้านหลัง หลังหลัง อย่าขึ้นมา
พี่ผีลุกพี่ผีลุกซ้ำศพด้วยนี่
เปลี่ยน
แล้วเทียบกระสุน แล้วเทียบกระสุนในนี่กูหมด โอ้จะไหว
ห้องอัญเชิญ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตรงเนี้ย แล้วข้ามไปไม่ได้อ๋อต้องออกทางนู้นเอ้าเชี่ย
อ่ะ
โอ้
แล้วไงอย่างเงี้ย
ยพี่เบิ้มมา ข้ามก่อนโอ้โหเบิ้มสอง
เอ้าข้ามได้เหรอเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยพี่เบิ้มตรงนี้อีกโอ้ยหลายตัวหลายตัวพี่เบิ้มหลายตัวพี่เบิ้มหลายตัว วิ่งก่อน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 มืดมืดมืด
แบบ โอ้ what the
แอบก่อนแอบก่อน
เฮ้ย
โอ้โหแล้วยังเยอะ
ไม่ก็กระสุนปืน
เฮ้ยสองตัวเลยวิ่งวนเลยเพื่อนวนเลย
ด้วย
ติด บักระเบิด
เฮ้ยพี่เบิ้มมา เอ้ย
นะผีถอยก่อนนะผีโอ้ยพี่เบิ้ม
โดนล้อมโดนล้อม
โอ้พี่เบิ้ม
โอ้ยล่วงเลยเพื่อน
โอ้ยไม่นะ
โอ้ยทางลงไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้ว
จะตายหมด เออ
อะไรขนาดนั้นพี่เบิ้ม
มาสองตัวโอ้โหแม่งซ้ายขวาเลยเราต้องรวมมันให้อยู่จุดเดียวเว้ย
จะได้ระเบิดทีเดียว ขอครบยังวะ
เราวางอันนี้ก่อนวางจุดก่อนวางระเบิดแปะไว้ก่อน ไปรอไกลๆหน่อยอะ เอาเลยนะ
อ่าฮะ
โอเคมันมาหากูแล้ว
งงอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูมันมาหากูสองตัววะเนี่ย
เอออยู่ไหมเอ่ยเห็นตัวไหม ไม่จะโดนซีโฟตัวเองนะ เจอแล้ว
ไหนวะ
เอาข้างแล้ว มันมองไม่เห็นตัววะ เจอแล้ว รออยู่ รออยู่ รออยู่ข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลังมันมาข้างหลังแล้ว
เฮ้ยเฮียโอ้โหข้างหน้าข้างหลังเลย แล้วทำไมมันเล็งแต่กูเนี่ย ยิงเลยยิงเลยมันอยู่กับกูสองตัว
เอาชิบหายแล้ว เดี๋ยวนึงนะ
วิ่งวนไปวิ่งวนเอ้า30 30วิ่งอ้อมคนนึงวิ่งอ้อมคนนึงโอ้ยทำไมตายง่ายจังวะ เฮ้ยมันจะมาแล้วเร็วๆมาแล้ว
สตันหนึ่ง มันซ้ำศพ ย้อนกลับมาแล้วมันย้อนกลับมาแล้ว
โอ้ยเฮีย โอ้โห แล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย
30 วิ30 วิ
โอ้ยเฮียเล่นใหม่แก
อิ่มเนี่ย
เอ๊ะมันไปแล้วมันไปแล้วตรงกูอ่ะ
9 8
โอ้ยเฮีย ไปชุบเจไปชุบเจ ไปไปไปเอ้าวิ่งวนไปไหนวะน่ะ
อ้อมอยู่อ้อม
โอ้โห ทางตรง
วิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ค่อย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 
หามันก่อน
ตายไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
หามันก่อนว่ามันอยู่ไหน
นี่มันอยู่กับกูนี่
เจอแล้วอยู่ทางนี้ ตามมาอยู่ตามมาอยู่ ตามอยู่ไหมตามอยู่เฮ้ยมันย้อนกลับไปแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย ดึงแล้วดึงอยู่ดึงอยู่ยิงเลยยิงเลยมันกูดึงอยู่
นะหาระเบิดไปก่อน
อ้าวมึง มึงไม่ไปยิงไกลๆกันวะ
และ เราต้องไปทางนู้น ฮัลโหล อ่ะ เดี๋ยวก็จะผุดมาตรงนี้อีก2-3 ตัวเป็นร้อยร้อยตัว
เอาเลยนะ
ไปยัง ตามศพมันหนึ่ง แล้วมากันแล้ว ใครจะประจำป้อมปืน ขึ้นมาแล้ว เอายิง โอ้ยแล้วก็ระเบิด
นี่ดูทางเข้าให้ ดูหลังให้ด้วย
ข้างหลังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
โอ้กดค้างเลย
โอ้โหสนุก โอ้ย สไลด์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 มา
ดูข้างหน้าอยู่ดูข้างหน้าอยู่ เฮ้ย ไอตัวเบิ้มมานี่หว่า ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงเบิ้มอยู่
ไปสองตัว
เฮ้ยชิบหาย
โอ้ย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 สไลด์สไลด์สไลด์ มาดิมา
ยิงมัน
ตามข้างหลังหลัง
ตายตาย เฮ้ย
เอาไม่โดนกันเอาไม่โดนกันเอากูโดนตี
อ้าว
ไม่ได้ไง
อะไรวะด้านหลังมาไงวะ
ก็อยู่ด้านหลัง ด้านหลังมา มาอีกไหมไม่มา หมดหรือยัง
เฮ้ยเหี้ยกระสุนปืนกลหมด
มันจะหมดทุกกระสุนแล้ว หมดแล้วรอแป๊บนึง เราต้องหากระสุนคืนก่อน
อย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไป หากระสุนก่อนดิ
เนี่ยมันยังมีเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะตรงเนี้ย
เก็บตรงไหนได้บ้างวะ
ก็ที่มันแจกกระสุนอยู่ตรงเนี้ย เอ๊ะมันต้องมีกล่องกระสุนบ้างเหรอวะ
เฮ้ยมีตรงนี้ อะไรโอ้โหมีปืนพกกล่องปืนพกแม่ง หากล่องปืนดิ
เออ ค่ายนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อ้าวไม่มีกล่องสไนเหรอวะ
เออ
เอาแล้วกระสุนจะหมดแม่ง
เออ ขอหาเดินย้อนกลับมาหาไกลหน่อย ไม่มีเลย ไม่มีเลย
แล้วยิงด้านในได้บอกว่าวะเนี่ยแม่ง
ไม่มีอะไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆเลย
งั้นก็ต้องเข้าไปแบบไม่มีกระสุนแล้วล่ะ
เอาระเบิดอย่างเดียว
แป๊บนึงนะกำลังไป
ไหนวะระเบิด ตรงนี้
กูมีระเบิดอยู่3 ลูกอ่ะ
มีกระสุนหน่อยนึง มีปืน
แบบนิดหน่อย มีของแบบนิดหน่อย
กระสุนปืนนิดหน่อยกระสุนใครเอาวะเนี่ยตรงเนี้ย
ได้หมดแล้ว อันนี้ไม่มีกระสุนเหลือเลย
ไป
นี่คือเนี่ย
ไม่มีก็ไม่มีวะ
ทอมมี่ มี30ก็30ว่าทอมมี่ มาทอมสัน
เนี่ยถ้าสมมติมันมาเยอะๆก็ยิงตรงถังนี้ได้มั้ง อ่ะ
แต่มันมาจากข้างในนะมันเลยทะลุนะ
อ๋อมันมาจากในนี่ไอ้นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยตรงนี้เป็นไอ้นี่กระสุนปืนกลเพื่อนสาดปืนกลเลย มีกระสุนปืนกลตรงนี้สาดไปเลย
โอ๊ยใครอยู่ตรงนั้น โอเค
สาดกระสุนเลยมีกระสุนปืนกลอยู่ ผัดกันค่อยๆค่อยๆยิง โอเค
อ้าว
มีกระสุน
จบ
แค่นี้เหรอ อันนี้กระสุนอะไร
เก็บกระสุนก่อน
อ๋อ รู้แล้ว ยิงไอตัวที่มันอัญเชิญคนมา
เฮ้ยมีเนี่ยมันภารกิจให้เก็บอ่ะ
เราเมื่อกี้กูยิงไปแค่ตัวเดียวไง
หัว ห้อง
หาก่อนมีอะไรบ้าง เอายัง
ครบหรือยัง
เฮ้ยมึงเก็บกระสุนยังไงเจ
ยัง
ไปเก็บกระสุนให้เสร็จก่อน
ไม่รู้มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าไง
ซ้ายขวาเลย ไม่รู้อะไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า เผลอๆแม่งปีศาจออกมาจากภาพเนี่ย
ต้องยิงไอตัวที่มันเชิญคนเมื่อกี้ อืม
ไปไปไป กดเลย
อ้าว
จบแล้ว
คาซีนจบว่ะ
อะไรอ่ะ ลิลิกเหรอ
นี่ไงที่มันในนี่ตามภาพ
เชิญ
I have it. Now I must unite it with the others in the Führer bunker. I hope I...
เละไม่เหลือ ตำแหน่งต่อไป
โอ้ จบสักที